สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง เพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ที่เลขเด่น แปด และรอง เก้า นะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่น แปด ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณา อันนี้ไปตรงกับ สอง ตัวล่างของฮานอยเฉพาะกิจ และก็ สอง ตัวบนของฮานอย วี ไอ พี นะคะ สรุปแล้วแนวทางของเด่น แปด ที่แอดได้ให้เป็นแนวทางเข้าไปทั้งหมด สอง นอยนะคะ ส่วนแนวทางของเลขรอง เก้า นะ อันนี้ก็เข้าแค่ สอง ตัวบนของฮานอยปกติเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าแนวทางทั้งเลขเด่นและก็เลขรองนะ ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ก็พอจะเข้าอยู่หลายนอยนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมา แต่ก็อย่างที่แอดย้ำอยู่เสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้ผลรางวัลได้ล่วงหน้าที่แน่นอนนะคะ สิ่งที่แอดทำได้ก็คือวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังและก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแอดจะย้อนพาไปดูแนวทางเลขเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางในงวดที่แล้วกันอีกครั้งนะคะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางเลขเจาะไว้ที่เลข หกห้า ค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเจาะของ หกห้า นะ อันนี้ก็ไปใกล้เคียงกับ สอง ตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจ แต่ว่าแนวทางตัวเจาะก็เข้าแค่ฮานอยเฉพาะกิจหน่อยเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนกลุ่มเลข สาม ตัวในรอบที่ผ่านมาก็เสียดายนะคะ หลุดหมดทุกตัวนะคะ โชคไม่เข้าข้างเลยสำหรับตัวเจาะในส่วนของกลุ่มเลข สาม ตัว และแต่ยังไงแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี บางท่านที่อาจจะโชคดีจากแนวทางที่แอดนำเสนอนะ แนวทางทั้งหมดที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง ตัวเจาะ หรือในส่วนของกลุ่มเลข สาม ตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ และแอดเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้ เอฟ ซี กระทำการใดๆที่ผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ขอให้ลงทุนแบบมีสตินะ ขอขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ แม้ว่าบางวันก็มีค่ะที่แอดอาจจะวิเคราะห์พลาดไป บางวันก็อาจจะวิเคราะห์หลุดไปก็มี แต่ก็ขอบคุณนะคะ ที่ยังส่งกำลังใจมาให้แอดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ขอบคุณจริงๆค่ะ แอดเองก็ยินดีที่มีโอกาสได้แบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ หากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ และถ้าเป็นไปได้รับชมคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณา แอดจะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ช่วงนี้เราเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอดขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และสมหวังในทุกประการค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ